ที่เกิดขิ้เองกินนันเองกินเองินนั่นแหละเป็นตัวรส่วนที่เหมาะควรจะทำอไไปตรงไหนจินกนเอาตทั้งที่กรูอยู่ตรงไหนตรงกำหนดตัวเองตรงนั้นมันมีที่ต่างมีที่ต่างยดมีที่ต่งไม่มีตัวมีต่วอะไรต่างไม่มีกหนว่าควรจะสร้างจุดไหนคู่รูอยู่ตรงไหนต่างอยู่ตรงนี้จุดแต่ตางสิ่อยู่ตรนั้นก็ไม่ยืนอะรคูรู้อะไรแล้วคิดอะไรหน้าคิดขึ้นมาคิดขึ้นมตรงไหน กังอยู่ตรงพืบางบางท่านบอกว่าให้ตั้งไว้นายในวงแขนบางท่านให้ตั้งไว้ที่หางจมูกแบบคืบออะไรตั้งจิตกาหนดที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ได้ถ้หนอยัง่าหนอนก็หมดเพื่อให้ก่อนให้จิตเป็นสมาธิได้กหนดจิตจนแอ่ก็หมดจิตหมดยังคิดกังวลคิดอะไเดี๋ยวจิดอันนี้ไปเยวที่ิดถ่าหนอนช่ไหละ ต้องจิตไม่จิตควาวคิดไม่คิดนจิตชุดชัดเด่นไปจนให่เอะแยะม่กี่วันจริงวคือตามพุทถ่านเลยเป็ามอารมณ์และอารมณ์อีกสองขาดไปเองที่ตัวเปรื่องนี่ก็สามถึงเวลาปฏิบัติครั้งแรกนะครับควรจะวางสติวางจิดไว้ตรงไหนครั้งแรกที่เริ่มปฏิบัติการเริ่มปฏิบัติตรไม่มีอะไรไม่รรคันเอง บริกรรมบริกรรมก็มีอะไรพุทโธสมโภชังโคลพุทโธสมโภชังโคลสามอย่างแล้วก er ับพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียวตอนที่ภาวนาพุทโธนั้นอยู่ตรงไหนครับพุทโธนั่นนั่นแหละคุยเรื่าพุทโธนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรก็ต้องๆสถิติดุจนั้นหนอกจากมันมีอยู่สองอย่างพุทโธในตุธือวาเนี่ยตัวพุทโธาเนี่ยคือพุทโธคือควาบริกรรมคตัว่าพุทโธน่นือติ แล้วตัวพุทโธกับอาวพุทโธพุทโธว่าพุทโธกับตัวพุทโธเป็นของสิ่งเดียวกันเป็นก็เป็นของว่างไม่มีอะไรพุทโธคนมีตัวมีตัวอะไรพุทโธก็มีตัวมีตัวอะไรนั่นได้สุกิดสุ้จริงแต่หาเห็นตัวเห็นตนมันไม่เห็นเราต้องเห็นแบบปัญญาอันลึกจริงจำรู้โดยปัญญาอันลึกถ้าเราทำยามเห็นกิดเหมือนนักป่าเห็นรูปนั่นแหละเป็นตาเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อความสัตย์สุขความเป็นไปเพื่อความสริยธรรมเป็นไปเพื่อธรรมทานทางทรงอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปอาศัยทำย่าเห็นจิตให้ชัดเจนโดยปัญญาเห็นรูนั่นเห็นะเมื่อการการอ้นังนั่งรอตลอดปัญญาเราเรรู้ถึงจิตเราจัดตัวแล้วมันชัดเจนเมื่อปัญญาเห็นรูอย่างนั้นทำย่าเห็นจิตมันตั้งแต่เห็นดู ม่จะเห็นตามตำราตำรามันเห็นดูตัเองมันชุดขึ้นมาเลยันจึงจะจับได้แต่เห็นตามตำราตำาแล้วไม่เห็นตัวนี้จนะนะที่ถ้ายคำจริงรมเสียงทีจริงมันมีแล้วทุกตัวจิตมันมีตัวมีตัวแไรดอกตัมันอยู่แล้ไม่มีที่จัง่ะลสุดมนจิตมันหลักเป็นหลักธรรมเราจะหาหลักธรรมโดยท้จริงเราจะหาจิตของเรา หลักธรรมดยทจิงอยู่ทุกจิตจิตจะน่ายานั่นแล้วนั่นเป็นเวลาธรรมใด้เลยหุดใแหละคืีหลักธรรมจิจะนายานั่นแล้วก็นชาติจิตชาจิตนั่นโดยตัวมันเองก็มีชิจแต่ถึงขนาดมันก็ยังในใจในจิตการที่จะละจิตนั้นไม่ใช่จิตอันนี้นั่นแหละย่อมหมาความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีจิตขอจงเลิกละการคิดและการอธิบายเสียงมดิเมื่อนั้นเราอาจารได้รับทางแห่งงคำพูดจะได้ถูกตัดขาดไปแล้ว ทกข์งกขกสุดเคือนขึ้นสิ่นชแล้วจิตนี้คือจิตทอันบริสุทธิ์งประจักอยู่แล้วในตนทุกคนแต่จึงมีความรู้จิกนักจิลึกกระดิกใจทั้งกดีพระพุทธเจ้าท่องธรรมโพธิศาสตร์ทั้งหลายทั้งสวงรดีล้วนเป็นของหางธรรมชาติอั่นึ่นั้นมีแตกต่างกันเลยการไปกางทั้งหลายเกิดขึ้นจากแอคิจิตจิตนั้นยังนั่งแรมตัการต่สร้างกรรมขอเาทุกวนพุทนิชยุ่ธในุ ธรรมชาติแบ่งความเป็นพุทธดงเดินองเหล่านั้นโดยความจริงอันสูงสุดแล้วเป็นสิ่งที่มีสมัยแห่งความเป็นสัวตนแม่จะจัดประมาณุเดียวสิ่นี้คือความว่างเป็นสิ่งที่มีอยู่ในที่ทุกแห่งสงบเนี่ยเพราะมันมีอะไรแย่งกันมันเป็นสันทีุ่ขเยื่อเรื่องเดือดั้นและกำมัดการียงงท่านั้นเอง แค mm ่เข้าสู่สิ่นี้ได้ลุกซึ้งโดยการรนู้ตาแต่อสิ่งนี้หรือตัวเราเองลึกซึ่งอยู่ตงหน้าแล้วนแบบคิดสห็นสุดนั้นไม่อัตราส่็นที่ทั้งดจิดและสมบูรณ์สุดแล้วไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วอาจารย์เสนอ